ดีมื้อนี้เนาะ
เออเฮาสิมาเบิ่งวิธีปรับคาดเด้อพี่น้องเด้อ
มาไร่มานา มื้อนี้มามานาท่านหำตรงเด้อมื้อนี้เพิ่นสิลงคาดนาหว่านแห้งเลยเพิ่นว่านี่นาพี่น้อง
อู้ยังบ่ได้พร้อม
ไถไว้แล้วนี่
ยังบ่ได้พร้อมอีหยังมันมา
เห็นบ่ ไถไว้แล้วแล้วบัดนี้สิหว่านเพิ่นสิมาคาดหว่านนี่
ส่งกูกะสิแตก
เพิ่นแปลงคาดเดี๋ยวจักเป็นหยังได้กระแจกะ
มื้อนี้เฮาสิมาสอนวิธีตั้ง
เอาเพิ่นเอา
คาดเด้อมันต่ำไรก็บ่ดีสูงไรก็บ่ดี
คนบ่มีเมีย
เอ้าพอดีพองามกับนา
ก็แนวนี้แหละเฮ็ดผู้เดียว
ฮักโอ้ยพี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังจน
เพิ่นบ่แม่นได้ว่าบ่มีไผเอาเพิ่นเพิ่นบ่เอาเขา <laughs>
โอ้ยกระต่ายอยู่นี่
เอามาสตาร์ทสตาร์ท
สตาร์ทก่อนนะใส่เก็บมาเลย
นะ
ลงไปทางนี้ก็ได้ขวาด
เอาดีๆได้อย่าให้มันหวัดแขวได้
ย่านอยู่ยันเขียวนะวัดมัน
เอากระแจมีแล้วบ่เฮ็ด
เอ้าบัดนี้ยับ มา
อ่าไปเพิ่นสิพาไปทางใด
นั่งแบบ ว่ากระต่าย
ไปเลยไปเลย
ตามพ่อและที่
คาดนี้คาดนี้เลาะให้เพิ่นขึ้นคะนาสูงแหน่จักหน่อย <laughs>
โอ้
หัวสักเลย
หน้าก็จนออกงอกแค่หน้าตัวเอง โอ้ยอย่าได้สู้เลยเด้อ
สิบกระแตกเอ้านี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาน้ำก็บ่ค่อยมีฝนบ่ตกหว่านแห้งเลยบาด
ยังบ่ทันได้หวานจักเทื่อ
พู้หน้าเพิ่นก็อยู่พู้หลุมพู้นพี่น้อง
เฮ้ยมึง
เสาไฟฟ้าพู้น
มึงลง หมอบแบบนี้แหละมันจะขัดเนาะ แต่บ่ได้มัดไว้
<laughs> เหยียบเอาซื่อๆ ขับผ่านซื่อๆเป็นได้แค่ทางผ่าน โอ้เขียดกระไร เขียดโม่
สองไปที่ผ่านไปสอง ยังสองตัว คุ้มค่าส่ง
โอ้โอ้ ทางโขลกโขกเคก ย่างไปก่อนเพิ่นก่อน เดี๋ยวมันไปฮอดเพิ่นคาดเสียวสิ ให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเอาลุยพี่น้องลุยบาดนี้ลุยลุย เพิ่นเฮ็ดแล้วได้บาดนี้
บอกแล้วอย่าลงอย่าลง
อืมคาดบ่ลงซ้ำบาดนี้ เอาจังใดดี <laughs> คาดบ่ลงซ้ำ ตายคักบาดนี้ตายคัก มันบ่แห้ง อ้าวกลับมาแล้วท่านี่
เหยียบแขนแขนจังแล้วไว้
<laughs> คาดบ่ลงเนาะ โอ้
คุ้มอยู่บ่
โอเคโอเคพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เบิ่งคาดก่อนมันคาดบ่ลง